อุ้ยอุ้ยตุ่มนี้ออกมาแล้วเนี่ย ชาวโอชี่ทั้งหลาย อย่าลืมกดสมัคร Membership นะครับ จะมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นมากมายเลยตรงนี้กดเลยกดเลยกดเลย
มาทำหลับใส่อีก สั่งอะไรมา สั่งอะไรมาอีก สั่งของทุกวันเลยนะชี่มันคืออะไรเนี่ย
เครื่องดูดสิวเสี้ยนจาก Xiaomi
จะซื้อมาทำไม เห็นที่ถูสิวเสี้ยนเต็มไปหมดแล้วทัน
มันไม่เคยมีไหนใช้ได้ผลเลยเว้ย วันนี้ผมก็เลยลองสั่งมาที่กำลังฮอตฮิตเครื่องดูดสิวเสี้ยนของ Xiaomi เอาไหมครับกูอีกแล้วแหละสวัสดีครับโอเปอร์ทึช ทุกคนครับมันเป็นกระแสมาในช่วงหนึ่งเว้ยเชื่อปะว่าหลายๆคนก็คงชอบจะดูคลิปแบบพวกสิวเสี้ยนที่มันออกมาจากจมูกอะมันเหมือนกับหนองกับหนอนอะไรจึ๊กๆออกมาจากรูขุมขนมันรู้สึกแบบบีบแล้วมันรู้สึกแบบฟินไงไม่รู้ทั้งที่แบบมันอีนะแต่เห็นแล้วก็ฟิน
เขาชอบดูมากเลยเวลาแบบบีบสิวออกมาแล้วก็มีเหลืองๆออกมาปุ๊บ
ก็เป็นที่แกชอบนั่งบีบสิวที่ตูดแกใช่ไหม
เอาเรื่องตัวเองพูดเละ
ทุกคนครับคือเห็นผมหน้าใสๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบอยากให้ดูอะไรใกล้ๆดูถ้าทุกคนเห็นหน้าผมใส ขนาดเนี้ยดูจมูกไปดิเห็นปะมันจะเป็นจุดดำๆมาเห็นปะทุกคนครับมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่ามันออกง่ายนะสิวเสี้ยนอ่ะเป็นกันหลายคนมากเลยเพราะคนที่แบบมีขุมขนเป็นอ่ะดูใกล้ๆ
เขาเป็นไหม ไม่ เอา
เนี่ยชัดเจนเป็นขนดำๆในสิวเสี้ยนไอ้ทุเรศนี่ น่าเกลียดจริงๆเลยไอ้หน้าหนาไอ้โปหน้าหนาไอ้
อะไร
ไม่เว้ยคืออยากจะบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับคนเราจะมีสิวเสี้ยนอะถ้าเกิดมองใกล้ๆอะถึงจะเห็นแต่การเกิดมองแบบเผินๆเงี้ยก็ไม่มีใครสังเกตหรอกเพราะแบบมันเป็นเหมือนเสี้ยนเขาถึงเรียกว่าเสี้ยนไง
ใช่จริงๆแล้วเขากับทัศเนี่ยทัศอ่ะเป็นคนมีสิวมากกว่าเขาอีกแต่เวลาคนทักอ่ะชอบบอกว่าทัศหน้าใส
ผิวฉันสวยกว่าหรือเปล่า
เพราะว่าทัศอ่ะใช้จุดๆๆอยู่เดี๋ยวจะเอามาเฉลยนะคะ
เฉลยคือเมื่อไหร่
อีกไม่นานหรอกทัชชี่ต้องมาเฉลยสกินแคร์ที่ทัชชี่ใช้
แต่กินปลาแกเนี่ยหาวิธีแก้ที่อยู่กับมึงมาเป็น10 ปีจะตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่เหม็นแค่ไหนกูก็ทนได้
ไม่ใช่ไม่เหม็นเว้ยมาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่นะคนมันเป็นของยี่ห้อ Xiaomi นะครับคือจริงๆไอ้ Xiaomi มันต้องแบบมีโลโก้สีส้มๆที่เขียนว่า MI อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะผมก็งงเว้ยว่าสั่งมาจากกับ Shopee นะแล้วแบบเฮ้ยของมันไม่ตรงปกอ่ะเขาโกงเราหรือเปล่า
ใช่ตอนแรกทัชชี่โวยวายเลยค่ะคิดว่าเขาให้มาผิด
ใช่ ก็นั่นดิเพราะฉันสั่งที่ไรชอบได้ของพังมันก็เสีย มันก็ไม่ตรงปกเพราะนั้นสั่งของอะไรต้องระวังแล้วก็เลยไปศึกษามาสุดคือมันเป็นแบรนด์เหมือนแบรนด์ลูกของ Xiaomi ทีนึง
อ้าวเหรอชื่ออะไร
กูจะอ่านออกไหมล่ะภาษาจีนเนี่ยเรามาดูดีกว่าข้างในเป็นยังไง ว้าวทุกคนดูสิครับ ข้างในก็จะมีเครื่องนี้
เฮ้ยสีสวยอ่ะ
จะมีเครื่องอย่างเงี้ยนะแล้วก็มียางซิลิโคนเป็นอะไหล่อะไรสักอย่างสายชาร์จแล้วก็มีหัวนี่หัวไว้ใส่แล้วข้างใต้มีอะไรอีกเปล่าวะตอนเราแกะของครับทุกคนเราต้องเช็คให้ดีนะครับว่ามันมีอะไรอยู่ โอเคไม่มีอะไรกูว่าไม่มี
นี่ทุกคนเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะคะทุกคนรู้ป่ะที่เครื่องนี้มันขายดีนะคะเพราะว่าเขาเคยไปคลินิกแบบไปดูสิวเซียนอะขนาดใช้เครื่องอะมันยังไม่หลุดออกมาเลยอะแต่อันเนี้ยเขาน่าจะดีจริงเพราะว่าคนพูดถึงเยอะมากมาลองดีกว่าว่าดีจริงเปล่า
แล้ว ประกอบก่อนใส่หัวเข้าไปโอเคเอาแค่นี้เหรอ
ดูดจมูกแกได้เลยเหรอ
ไหนไหนลองเนาะ
อะนะ มาแล้วก็จมูกแกเลย ยังไม่ได้เปิดเครื่องเปิดแล้วนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดมันต้องใส่โหลดแอปด้วยมันจะมีกล้องไว้ส่องด้วย
จริงเหรอเราสามารถเห็นสิวเซียนใกล้ๆได้เลยเหรอ
ใช่และวันนี้ผมจะมาโชว์สิวเซียนของผมให้ทุกคน อีแน่นอนของแกด้วยไม่ต้องมาขำมานี่นะครับทุกคนผมโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วแอปมันชื่อว่า Good Time รู้สึกกูโดนหลอกขายปะ
ทุกคน
หน้าปกใน Shopee นี่เขียนว่า Xiaomi เลยนะแต่ซื้อมามันเป็น Good Time เลยไม่รู้เนี่ยแอปบ้าเลยวะเนี่ยโอเคเขาบอกให้เสียบโอ้โหมีไฟมีไฟโอ้มีแสงมีแสง มันจะมีให้เลือกนะว่าเราจะใช้แบบอ๋อรูเล็กรูใหญ่เอ้ามันมี2รูเหรออ๋อจุมามันคือรูเล็กกับรูใหญ่เว้ย
ใช่อันที่ทัชใส่อยู่เป็นรูใหญ่นะคะ
ถ้าเกิดต่ำคือ sensitive ถ้าเกิดกลางคือผิวมันถ้าเกิด max คือผิวแห้งทั้งหมดมี3ระดับแล้วมันเขาก็เปิดกล้องดูได้ด้วย
ทุกคนนี่นะคะเขาจะกดปุ่มเปิดกล้องโชว์
นี่ไงเฮ้ยนี่ออกมันติด auto เลย
ทุกคนเราจะมาลองดูดสิวเซียนที่จมูกของทัชนะคะ
เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ
นี่นะคะเป็นระดับ low สำหรับผิว sensitive ค่ะเหมาะกับผิวของทัชชี่มากเอานะ
โอ๊ย
ว้าวน่ากลัวมากเฮ้ยเห็นสิวเซียนเป็นเม็ดๆเลยทุกคนเฮ้ยมีสิวแตกด้วยอ่ะ
เฮ้ย เขาบอกว่าอยากค้างไว้มึงก็ค้างไว้นานจมูกกูจะแดงหมดแล้วไอ้เชี่ย
เฮ้ยจมูกแกมันอ่ะจมูกแกแห้งจมูกแกมีสิวเหลืองๆ
มึงด่ากูเลยได้มึงด่าพ่อกูเลยขนาดนี้ไม่ได้ผลอะ
งั้นขอเพิ่มเป็นระดับ
2เหรอโอเคระดับ2
นั่นไงอันนั้นน่าหลุดมากเลยอ่ะน่าดึงมากเลยอะทัชขาวๆอันนั้นน่ะทำไปไหนอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้อันเมื่อกี้
โอ้ยจมูกกูแดงแล้วแม่งเลยไม่ออกมันไม่ออกมันดูดไม่ออก
อุ้ยหน้าสิวเต็มเลย มันไม่เห็นออกเลยอ่ะ
ศพสิวกูเห่อะกว่าเดิมไหมเนี่ยโอ้ยแดงเลย
แดงเลย ทุกคนนี่เป็นโอกาสสุดท้ายนะคะคือเราจะลองแบบแรงสุดถ้าไม่หลุดก็คือไม่หลุดแล้วล่ะ
แรงสุดเลยนะมันสั่นมากนะ
สู้ๆพี่
นึกว่า vibrator นะ
Oh, you touch my tra-la-la.
เฮ้ยเฮ้ยหลุดออกมาแล้วเฮ้ยหลุดหลุดหลุดทุกคนมันหลุดออกมาติดขอบไอ้นี่หมดเลยนะคะติดขอบซิลิโคนอ่ะเนี่ยหลุดมาหมดเลยเนี่ยทุกคนเห็นปะเนี่ย
เหรอ เฮ้ย ว้า
มันหลุดจริงๆหุยหลุดอ่ะ เฮ้
แม่งมาถึงแก้มกูแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ทุกคนดูติดขอบล่างดูดิขอบล่างคือเป็นก้อนเหมือนขี้มูกอ่ะ
เมื่อกี้อะไรวะแบบรูจมูก เฮ้ยแม่งเจ๋งวะจมูกกูเป็นไงบ้างวะเนี่ยมันแดงอ่ะ
น่า แดงมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราส่องให้ทุกคนดูดีกว่าว่าที่เราเห็นก้อนใหญ่ๆเมื่อกี้พอมันอยู่ตรงเนี้ยจริงๆอ่ะมันใหญ่ไปไหมนั้นไหมเมื่อกี้ฉันดูฉันรู้สึกว่ามันเล็กมากเลยเนี่ยทุกคนเห็นปะมันโคตรจะเล็กนิดเดียวอ่ะมันแบบเม็ดเล็กมากแต่ที่เราเห็นในกล้องซีซูมขนาดนั้นอ่ะมันใหญ่มากเลยนะเว้ย
ชอบเลยไหมเครื่องนี้ใช้ได้จริง
เราจะลองกับจมูกอาจุมม่าบ้างครับทุกคน What เฮ้ยออกว่ะของแกออกเฮ้ยของแกออกง่ายอยู่อ่ะเอ้ย อุ้ยอุ้ยตุ่มนี้ออกมาแล้วเนี่ย อุ้ยแกออกเยอะเป็นข้ามน้ำเลยอ่ะนี่โอ้แกมีคนอยู่ด้วย เฮ้ยแกหลุดเยอะมากอุ้ยแกเป็นน้ำมันไหลแกเป็นน้ำมันไหลเลยอ่ะ
ทุกคนเขาคิดว่าที่มันออกเยอะเพราะว่าเขาทาพวกฟาวเดชั่นหรือเปล่า
ฟาวเดชั่น ออกมาจากรูสิวเนี่ย
ใครอยากลองต่อให้มันมือจังอะ
เฮ้ยมันทุกคนมันฟินมากเลยโอ้โหคนนี้น่าดึงโอ้ยคนรถ
ชอบอะ
นี่คน ลิ้นอยู่ขอบนี่ โอ้โห นี่กากเกลือนมาเนี่ย
ไม่ใช่ มันเป็นแป้งนะคะ เขาคิดนะคะว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้จริงๆอ่ะ เราต้องไม่ทารองพื้นอ่ะ เราต้องไม่ทาฟาวเดชั่น ไม่ทา BB ไม่ทาอะไรเลย
จริงๆต้องล้างหน้าก่อน แค่ต้องแบบคลีนหน้าก่อนของน้ำหนึ่งแบบดูแบบมันออกเหลืองๆน้ำตาลเลยอ่ะ
มันมีนี่ foundation ไง
กูไปแช่แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยใช้ต่อไม่ได้แล้วกูบ้า
ไม่ foundation จริง
นี่จะสิวมึงออกมาเนี่ย
ไม่ใช่ foundation
ไม่ใช่
ใช่ ทุกคนเมื่อกี้มันไม่ใช่เว้ย มันเป็นครีมกับแป้งแล้วก็รองพื้นนะคะ ที่อยู่บนหน้า มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเข้าใจผิด
ทุกคนครับคือผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าไฝของคนอ่ะพอมองใกล้ๆมันเป็นยังไงไฝเกิดจากอะไร
ก็คือเม็ดสีที่
เซลล์ ที่ตายปะเซลล์ผิวหนังที่ตายซึ่งหน้าผมอะลองสังเกตดิมันไม่ค่อยมีไฝอะฮะแต่ว่าหน้าจุมามานี่ไอ้หน้าไฝ ไฝเต็มไปหมดขอส่องหน่อยสิถือเราจะมาดูไฝอาจุมาพร้อมกันนะครับผมว่าไฝใกล้ๆอะมันเป็นยังไง ไม่ไหนชัดขึ้นมันดำมาก
อันนี้ไฝ อันนี้คือไฝ
ไฝเหรอโอ้โห หนามาเชียวนะเนี่ย
เหมือนได้มาเที่ยวรูขุมขนตัวเองอะคะสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนและที่หมอเวลาไปคลินิกดูเราอะก็เห็นอย่างนี้เลยดิ
สงสารหมอเลยอะต้องเห็นอะไรอย่างนี้ทั้งวันเลยวะมา ฉันขอทำต่อบ้าง อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ ฮะสิวแกนี่หรือว่าอันนี้มันดูสิวออกมาได้เลยวะสิวเม็ดแป้งๆอะ
จะได้เหรอ
ลอง
ลองกับสิวกูนี่นะลองกับหน้ากูนี่นะ มา
นี่คือสิวเม็ดยักษ์เหมือนกันนะคะอยากรู้ว่ามันจะดูดออกไหมหนอนพุ่งแน่นอนจริง
ไม่สะเทือนเลยไม่สะเทือนเลย
อ้าวเหรอมันได้แค่อันเล็กๆเหรอ
อย่าอะไรฉันรู้สึกมันแดงขึ้นเลยดูดิ
โอเคโอเคกวนอักเสบใช่ปะ
มัน ทุกคนครับช่วยกระทืบไลค์ทำให้ยอดวิวนี้ถึง1 ล้านวิวผมลองเอาหน้าตัวเองมาอักเสบสิวโชว์
เอาจริงเหรอถ้าเอาจริงเหรอเดี๋ยวอักเสบนะ
แตกไหม
มันเหมือนเดิมเลยทัดแกต้องรูดให้ขอบซิลิโคนมันไปโดนสิว
ใช่เหรอ
เออ
เพื่อยอดวิวนี้ต้องถึง1 ล้านวิวช่วยผมด้วยนะบนกดไลค์กดแชร์เยอะอันดับ3ไปนะ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครทำได้
มึงไงจะใครเล่าไหนฉันอยากลองสำรวจผิวตัวเอง เฮ้ยมันก็ดีนะฉันว่านี่คือแบบถ้าเกิดมันไม่ได้เปิดเครื่องแล้วก็ส่องเฉยๆได้นะเนี่ย
ลองส่องใต้ตาโอป้านะคะ
มันเป็นคูณได้ด้วยอุ้ย
มีความมันนะทุกคน
อุ้ยคูณ2คูณ1
มีขนเจอขนเจอขน
เฮ้ยฉันมีขนใต้ตา
ขนเยอะมากไม่มีขนใต้ตาเยอะมาก
เฮ้ยฉันมีกากเพชรเฮ้ยหรือว่าฉันเป็นทไวไลท์วะเอ็ดเวิร์ดเอลิก
ทำไมหน้าแกมีกับเพชรวะ
ฉันเป็นเอ็ดเวิร์ดเอลิกเปล่าตอนโดนแสงฉันมีกากเพชร
เฮ้ยอะ ไหนขอดูคิ้วหน่อย
อุ้ย
นี่เห็นขนคิ้วแบบดำเข้มมากอะหรือว่าเปิดเครื่องดี
ป๊อปมันมีอะไรติด เฮ้ยอย่า
<laughs> แล้วมาดูปากกันมากนะคะเพราะว่าปากมันน่าจะแบบเป็นรอยแตกๆปากแห้งปากแตกปากลอกยี่ปากลอกเป็นขุยเลยพี่ ขนตาขนตาหลับตาหลับตา
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เห็นขนตาเป็นแบบขนตาเลยทุกคนเห็นรอยย่น
อุ้ยมันล็อกตู้ดิเลยโอเคครับทุกคนก็เนี่ยนะครับเป็นการรีวิวที่ดูดสิวจริงมันดูดได้ทุกสิวนะฉันว่าใช่ปะถ้าเกิดใจคุณถึงคุณก็ดูดได้หมดแหละไม่สนใจหน่อยนิด
ถ้าชอบปะถามจริงถ้ารู้สึกว่ามันดูดได้เยอะไหม
ชอบนะฉันว่ามันก็ไม่ได้ดูดได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ออกไปบ้างอ่ะก็รู้สึกฟินดีนะแต่ผมคิดว่าการที่เราใช้พวกนี้ถ้าเกิดเราล้างคลีนหน้าดีๆก่อนอ่ะมันน่าจะออกง่ายกว่านี้ใช้น้ำร้อนอ่ะถูๆซะหน่อยไม่ได้แบบรูขุมขนจะได้เปิดแล้วก็ลองดูดดูอาจจะออกเยอะกว่าเนาะ
แล้วก็ตอนดูดนะคะอย่าแต่งหน้าเนาะเพราะว่าไม่งั้นที่ออกมามีแต่ครีมอ่ะ
ใช่แต่ของแกไม่ใช่ครีมมันขี้
มันครีม
นั่นแหละแล้วก็ระวังด้วยอย่าไปจิ้มตรงกลางนานไปเพราะว่ามันก็คือการดูดสุญญากาศแหละถ้าเกิดโดนดูดนานๆมันก็จะอักเสบได้หนักกว่าเดิม
แต่ถือว่าเครื่องมืออันนี้นะคะได้ผลที่สุดเท่าที่เราเคยซื้อมาแล้วเพราะว่าทาชิเป็นคนที่ชอบดูดสิวเซียนมากสุดท้ายนะคะไปเจอเครื่องที่ญี่ปุ่นก็ซื้อซื้อมาไม่ใช้ไม่ได้สักอันเลยสรุปอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ
ใช่ ใช่ 1,000 กว่า
ถ้าใครอยากได้นะคะเขาก็คิดว่ามันก็สนุกดีเหมือนกันเนาะ
ใช้ได้นะผมว่ามันเป็นเครื่องที่แบบว่าเป็นแบบที่ดูแลสกินแคร์ของเราที่อย่างนึงที่แบบว่าเขาจะมีติดบ้านไว้แหละผมว่านะก็โอเคแต่ประเด็นคือกูสั่งซื้อยี่ห้อ Xiaomi ไงไม่ Shopee อ่ะมัน Xiaomi แต่กูซื้อมากูไทย
ไม่นี่ทุกคนมันยังไงวะเนี่ยมันคืออะไรเดียวกันไหมคะถ้าใครรู้บอกด้วย
ใครรู้คอมเมนต์นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมันคือของ Xiaomi จริงหรือว่าผมโดนหลอกขายมาก็ไม่รู้เพราะแอปก็ไม่ใช่ Xiaomi นะ
แต่ก็อันนี้ถือว่าไม่กะโหลกกะลานะคะ
ก็ถือว่าใช้ได้ไม่เสียตังค์ฟรีอ่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ไปแล้วก็กดติดดิ่งด้วย
กิ้งกิ้ง
ลืมกดรูปไลค์ แล้วก็ใครอยากให้เรารีวิวอะไรอีกอ่ะคอมเมนต์ไว้เลยเราจะไปลองหาซื้อจะมาทำตาม
ใช่ค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ
วันนี้ไปละ บ๊ายบาย
บาย
ออร่าของฉันมันแย่ง ออร่าของฉันมันแทง